นายกเก่งมาก
ใจขอบใจ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหมือนกัน
ตรงหัวท่านนายก
เป็นไงบ้าง
ท่าน
ไม่มีครับไม่มี
นครรังสิตก็เป็นห่วงเป็นใย ว่าที่นี่
น้ำระดับต่ำ ฮัลโหล
ถ้าที่นี่ป้องกันได้นครรังสิตก็หมดความห่วงใยครับอาจารย์
แต่เวลาลดมันลด50อย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว
อืม
มันก็จะเพิ่มบวกวันละ10 10 10ไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างเงี้ยทุกวัน
ครับ
และยิ่งถ้าเกิดน้ำผันน้ำเหนือลงมาเนี่ยมันจะบวกขึ้นไปอีกถ้าเฉลี่ยอาจจะบวกวันละ20ด้วยซ้ำ
อืม
ทีเนี้ยโอ้โหถ้าเรา
มาแล้วมาเร็วมาก
ใช่ถ้าเรา
ไปดูจุดที่แตกไหมครับ
น่าจะเสริมนะผมว่านะ
ตรงไหนพี่
รถเข้าไปดูไม่ได้
ด้านโน้นอ่ะด้านข้างเมน
เดินไม่ได้เราตรงเลย
อันตราย
เดินไม่ได้เหรอ
ต้องเสริมมาท่านดรผมว่านะ
นายกหันมาไงครับ นายกมองแล้วเป็นไงครับ น่ากลัวไหม
โอ้โห ผมว่าอันตรายนะคือเราต้องระวังในเรื่องของแรงดันน้ำที่มวลมหาศาลที่ลงมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยด้านเหนือลงมาเนี่ย
เนาะ อืม
นี่คือสิ่งสำคัญและบวกกับอีกอย่างหนึ่งคือเรือโดยสาร นะฮะที่บรรทุกของอะไร
ขึ้นเร็วแบบ ทำอะไรไม่ทัน จะ มันขึ้นทีเป็นเซนเซนเป็น10 เซน20 เซนอย่างเงี้ย มันไวมากมาไวผิดปกติ
อืม
แล้วน้ำนี่หมายยิ่งกว่าโจรอีกแอบมากลางคืน
อืมใช่
เห็นน่ะถ้า3,000อ่ะมันไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้ แล้วนี่ถือว่าเร็วด้วย
ชั่วโมงหนึ่งน้ำขึ้นเกือบ ครึ่งเมตร40 เซน50 เซน
อืม
มันยังไง ถ้ามันเข้าน้ำมันพังเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันสร้างปัญหาให้กับญาติโยมแล้วก็ยิ่งเป็นเขตเศรษฐกิจนวนครเอย
โอ้โห
ครับ
รังสิตเอยเนี่ย
ครับ
มันเสียหายแล้วกว่าจะฟื้นฟูเนี่ยมันยาก
ครับ
แล้วก็สมบัติของพุทธศาสนาเนี่ยมันก็สำคัญ
ครับ
ใช่
เงินของญาติโยมมีค่าแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน
ครับ ครับ
ถ้ามันสูญหายไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มกัน
ครับ
ก็อยากจะให้ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
คนละไม้คนละมือคนที่เดือดร้อน ก็ได้รับการช่วยเหลือจากคนที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยมันก็สมดุลมันก็จะได้ไปด้วยกันได้
ครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับอ้าวครับ
ครับ10 เซนผมว่าลำบากนะท่านนายกนะครับ
พอน้ำลด น่าจะขึ้นอีกผมว่ามันเป็นจุดต่ำ
ครับ ครับ
อย่างที่ในเมืองปทุมเนี่ยจุดต่ำก็ตรงบริเวณที่ กลางตลาดเนี่ยแหละใช่ประมาณช่วงนั้นอันเก่า
สารกลาง สารกลางหลังเก่าครับครับครับ
เนี่ยอันนี้จะเป็นจุดต่ำที่เราต้องดู
ตรงนี้นายกมาดูแล้ว เนื่องจากมีความห่วงใยสถานการณ์ของรังสิตเป็นอย่างไรครับตอนนี้
คือตอนนี้ในสถานการณ์ของรังสิตต้องเรียนก่อนนะครับระดับน้ำอยู่ที่ปกตินะฮะ
ครับ
ตอนนี้ไปประมาณเกือบ1 เมตรนะฮะประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งไม่น่าห่วงนะซึ่งวันนี้ผมเองเนี่ย ได้ขึ้นไปที่คลอง13นะฮะตรงบริเวณประตูน้ำด้านโน้นด้านบน
ครับ อืม ครับ
ก็ปริมาณน้ำที่เราเห็นเนี่ยเยอะมาก
ครับ
นะฮะแต่ว่าเรายังมีตรงประตูคลอง 12 นะครับที่ปิดอยู่ ซึ่งถ้าเกิดคาดว่าถ้าเปิดเนี่ยนะฮะจะมีผลกระทบแน่นอน
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูว่าจากคลองระพีพัฒน์เนี่ยผันมาเนี่ยนะฮะ เขาจะไปทางไหนบ้างน้ำนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดมีการผันลงมาในคลองซอยต่างๆเนี่ย
อืม
ต้องลงมาถึงรังสิตแน่นอนนะตอนนี้ก็คือต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานเราก็ได้คุย
ครับ ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยต้องเรียนก่อนเลย
ครับ
นะครับว่า จากสถานการณ์ตอนเช้าเนี่ยฮะ
นะฮะ
เราได้รับเตือนนะครับว่าทางกรมชลเองนะฮะท่านผู้ว่าท่านได้ออกหนังสือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเอง
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ท่านก็เป็นห่วงนะฮะพอได้ประสานงานกันเนี่ยก็ได้ทราบว่ามีน้ำผันมาจากเหนือถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
ที่เขื่อนป่าสักด้วยนะฮะลงคลองระพีพัฒน์ด้วยเนี่ยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่มาถึงปทุมธานีแน่นอน
ครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งจะมาทางแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
นะฮะแล้วก็คลองระพีพัฒน์
ครับ
แต่ทีนี้การผันเนี่ยนะฮะต้องขอความกรุณากรมชล
ครับ
นะฮะในเรื่องของการผันน้ำเพราะว่าตอนนี้
อ่าฮะ อ่า ครับ
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอน
ครับ